สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มาอยู่กันในโปรเจกต์อะไรคะน้องพีคะ
โปรเจกต์ Crazy Group ปุ๊บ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 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โอเค
โอเคครับ
อ่ะ อุ๊ย
มีคนเดินข้างหลังแล้ว <laughs> ลูกเรานั่นเอง
ลูกแบงค์ลงมาทำไมลูก แล้วใครวิ่งเล่นอยู่ข้างบนบ้านคุณไปด่าลูกหน่อยสิ
ไม่เอาเราไม่ด่า
โอ้โห เดี๋ยวเราไปด่าเอง ใครมันช่างวิ่งเล่นซนจริงๆซนจริงๆ
ไปเลยคุณแม่ใจร้าย
ใครวิ่งเล่นฮะ ไหน ทำอะไรกันสองคน
คุณแม่เขาใจร้ายจังวะ
วิ่งเล่นกันทำไมหืมน่ะอ่ะอ่ะซนซน
เขาเล่นไล่จับกันไง
เออซน คุณจะทำอะไรอาวุธเหรอ
เออใช่
อ่ะไปทำเดี๋ยวเราไปเอา Emerald มาแลกSteel Torch สักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปตีใส่iron pickaxe
เขาเอา emerald ด้วย
นี่ไง Emerald อยู่ในตู้
โอเคเดี๋ยวเราจะคราฟไอ้นี่นะตีศูนย์ emerald อีกแล้ว
แบงค์เป็นไรลูกไฮไฟไฮไฟ
เดี๋ยวเราหาก่อน
ไฮไฮไฟ
อยู่ไหนนะ
<laughs> ปีเตอร์บอก I want to talk not high five อะไรวะซนจังวะสองคนดู
เอ๊ะเดี๋ยวเราเบื่อตีศูนย์แล้วเอ๊ะตีศูนย์มัน attack 8เหรอ
ลองดูลองดูว่าเธออยากจะ craft อะไร เฮ้ย แล้วเปิดปิดประตูเล่นไปทำไมเนี่ย วันนี้คุณแม่หัวร้อนนะคะ คุณพ่อได้อะไรคะ
ไป
เฮ้ยน่าสนใจ คุณแม่อยากได้บ้าง มีอย่างอื่นไหม
มีฮะมี
หรือว่าจะ craft ปืนไปเลยดีกว่า
ยัง ใจเย็นเย็น
ยังเหรอ เฮ้ย เราก็เอาปืนไปยิงกับ monster โหดๆเลยไง เอาไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมายิงกันอีก BB gun อีกทีหนึ่ง
ไม่เอาเราอยากแบบบูแบบ
เอาด้วย
สายธรรมดาวิ่งฟัน
โอเค โอเค วิ่งฟันอย่าใช้ธนูนะ
เดี๋ยวมอเตอร์มันจะ
อย่าใช้ธนูนะวิ่งฟันน่ะ <laughs>
ดูกระจงกระจอกทำไมเฮ้ยธนูมันก็ใช้ยากไง
อย่าใช้ธนูนะ
เอ้ย
เป็นช้าดีกว่า มามามาตามมา
เออ ได้
ทำไมเธอมีสามหัวอ่ะ
เราเหรอ
อืม
ไหน
เนี่ย
เราเท่ไงเราเก่ง เราเป็น
เธอหลายใจป่ะ
ลูก
เธอมีสามหัว
ของทศกัณฐ์
ใช่เหรอ
ใช่เป็นลูกทศกัณฐ์
เราลืมไปมันต้องตีบวกไม่ใช่ enchant โอเค
ปองแปงปองแปง
ปองเป่งปองเป่งปะพร้อมรบ
ทำไมดาบเป็นช้านอ่ะ
อันนี้เขา enchant ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วไง ไปนรกกันเถอะ เดี๋ยวเราจะไปหาแท่ง blaze มาเพิ่มนะคะ
เราเอารถไปนรกได้ไหม
แล้วเดี๋ยว <laughs> ได้ได้
ไม่เอา
ไปแว้นเราจะตกลาวาแต่นี้
แว้นตกลาวา
<laughs> ใช่แว้นตกลาวา อ๋ออีก600 เมตรพี่ตามเขามานะ โพนี่โพนี่
ช้าๆนะอย่ารีบนะ
มามามา โพนี่
โอเค
ตามมาค่ะตามมาค่ะทางนี้
มานรกปุ๊บเป็นสตีฟเลย
<laughs> มาทางนี้เห็นอยู่ไหมยังเห็นอยู่ไหม
เห็น
โอเคตามมาตามมา400 เมตรเติบเติบเติบจ้ะ
พี่ขวัญ ถ้าเราฆ่าซอมบี้หมูเก็บเวลดีไหม
ก็ดีนะแต่มันโหดอยู่นะอุ้ยมีแก๊สมีแก๊สน้ำตาแก๊สจะเอายังไงมันเอายากอะ
เอายากเหรอ
ยังเห็นอยู่ใช่ไหมยังเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็น
โอเคโอเคตามมาตามมา
พี่ขวัญเขาไม่ค่อยแนะนำให้ ขี่ผ่านลาวานะ
เราไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวมันแหลกแล้วเราพุ่งลงลาวา
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเออเดี๋ยวนะมันจุดมันเขียนว่าอยู่ตรงเนี้ยเราต้องขุดลงไปแล้วล่ะพี่
อ้าวเหรอ
ใช่ของพี่มันเขียนว่าจุดเนี้ย
ผิดทางเปล่าขวัญเลยดีมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่คือมันอยู่ตรงเนี้ยแหละเดี๋ยวขุดลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งหลักแป๊บ
ถ้าเธอเอาไฟปักไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ยังไม่ได้ปักไฟไงมันไม่โดนมันต้องปักโดนตรงอันนั้นเลยเออจะโอ้ย
โอ้ยแล้วกูโดนได้ไงอะ
มันไอ้นั่นไฟมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ my god
จะเอ๋เตง
ไม่เห็นจะดีเลย
จะเอ๋ จะเอ๋เตง
อยากดีกว่า
อะไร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 
โอ้ โอ้ยโอ้ยอีกตัวหนึ่ง
เรียบร้อย
ใช่ไหม เธอได้มาแท่งหนึ่งมั้งเราเห็นมันเด้งเขาเธออยู่
ใช่ได้เทง
เราไม่แน่ใจว่าขุดไปแล้วมันได้จริงเปล่าน่าจะได้นะมันเป็นซิลทอสอะ
ทำไม่ได้นี่ชิบหายเลยนะ
ใช่คิดอยู่งั้นอย่าพึ่งละกันฟาร์มไปก่อนละกันเฮ้ยมันเกิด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 หรอเกิดหรอ ได้มาแท่งหนึ่งเธอได้ไหม
ได้มาแท่งหนึ่งไง
โอเคเขาได้มาอีกแท่งหนึ่งเดี๋ยวรอมันเกิดตรงนั้นแหละ
ป่าเราไปแอบก่อน มันอายมันอายมันไม่เกิดเธอ
เฮ้ยมันเกิดมันเกิดเดี๋ยวมันก็เกิดเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วสองตัวมาแล้วพี่
หวาน ไม่เอาไม่ไป
โอเคเขาไปคนเดียวก็ได้ไม่ห่วงเขาแล้วนี่เดี๋ยวนี้ เอ้ยจ้าเอ้ยจ้า
ฮ่าฮ่าฮ่าเขาเก่ง
เอ้ยจ้า มา
เอาเอาเอา
มาทำไมมาทำไม
ปีศาจหัวฟูปีศาจหัวฟู
<laughs>
ต้องฆ่า
ปีศาจ ปีศาจซอมบี้หัวฟูใช่ไหม
ต้องฆ่าต้องฆ่าหัวฟูอ๋อ
โอ้ยโอ้ย <laughs> ตอนนั้นนะ
เอื้อ โอ้ย
ติดไฟติดไฟเดี๋ยวสู้ให้ อึบอึบอึบเอื้อเอื้อเอื้ออู้พี่โดนเธอขอโทษ
นั่นนั่นนั่นโดนกูอีกแล้วอะ
นั่นนั่นเธอตีโดนตัวเองเองรอรอมันเกิดโอ้โหเราจะมาฟาร์มกันแบบ
ได้สองอันแล้ว
เขาได้สามอัน
มาเกิดแล้ว
เขาได้เป็นนะนี่เขาได้หมวกมาจาก
อันนี้ก็มีหมวก Game บอยแต่เรามีแล้ว
เรด เออเขาได้
ตีเขาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่เธอโดนไงขอโทษ พอเลยไหม โอ้ยเกิดอีกแล้ว
อู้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  ได้แล้วอีกอันหนึ่ง
โอเค
ได้สามอันละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้หมวกอะไรนะขาวๆไหนแป๊บนึงโอเคป่ะไป
พี่ขวานมันเกิดแล้วไปตีแล้ว
คนละตัวเลยน้อง
ทำไมเลือดเขาไม่เพิ่ม
อุ้ย น้องอย่ายิงพี่น้อง
โอ้ยเพิ่งกินมาเลือดลดอีกแล้ว
<chuckles> ขุดไปเลยนะจ๊ะโอเคเรามาเสี่ยงดวงกันดีกว่าว่าจะได้หรือไม่ซิลทอสแล้วนะต้องได้ดิ
ทบ
<gasps>
<laughs>
ใช้กับอันนี้ไม่ได้หรอ
หายไปแล้วไอ้
เฮ้ยอะไรอะทำไมไม่ได้อะ
แล้วมันจะเกิดใหม่ไหม
ไม่เกิดแล้วดิเพราะว่าเราขุดสปามันออกแล้วอะ
What the fuck ไปหาใหม่
ไม่น่าเลย แถวนี้มันต้องมีอีกดิจะไปหาใหม่ใช่ไหม
เออ
เห็นป้าเธอเห็นใน minimap ไหมมันจะมีเส้นทางอยู่อะ เห็นเส้นทางใน minimap ไหม
เห็น
ด้านขวามือเออเนี่ยเราต้องไปตามทางนั้นเรื่อยๆดูอะ เพราะไม่แน่ใจว่าเราไปทางไหนมาบ้างแล้วอะ
ก็ไปมาหมดแล้วจำได้
หมดแล้วเหรอ
อ๋อถ้าจะไปยาวๆใช่ไหมมาตามพี่มาน้อง
เออ ไหนพี่อยู่ไหนแป๊บนึงพี่ใจเย็นพี่ฝั่งไหนพี่
วิ่งสวนมาตะกี้เนี่ยนางเด๋อนี่ข้างหลัง
<laughs> พี่ว่าพี่ไปทางนู้น มันมีทางอยู่อันนี้ทางเอ้ยเออนี่ทางมีทางไปได้อีกนี่ทำไมเห็นมันเขียนว่าทางไปได้อีกอะไรวะแล้วทางบอกว่าให้ไปทางนี้มันจะเจอ
นี่วันนี้
อะไร เจอแล้วเหรอ
เอ๊
เย่เย่เย่ดีมาก
ติดอะไรวะ
ติดหัว
เนี่ยถ้าลงมาแล้วหรือเปล่าว่า
ทางเหรอมันเป็นทางใช่ไหม
ใช่มันเป็นทางยาวๆเลย
มาทางนี้ก่อนเธอเดี๋ยวมาแวะตรงนี้ก่อนตรงนั้นไปไกลไป
ไม่บอกชอบหายตัว
เฮ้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 เป็นนักหายตัวในตำนานมาเร็วลงตรงนี้ก่อน
ฟันทิ้งนี่มัน
อย่าฟันเขาอย่าฟันเขา
สปาบ สปาบมันหน้าสปาบ
ไม่เอาไม่ฟันเขาดิ
มาแล้วมะ
มาแล้วเหรอเอ้ยมันคนละทางกันมันต้องมีอีกเว้ยพี่ว่ามันไม่น่าจะมีแค่อันเดียว แล้วดูเขาวางลาวาเงของเขาเนี่ย โอ้โห สามดวงฉัน
ปอแปะปอแปะ
โอ้ ยเดี๋ยวตาย
โอ้ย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 
หานด้วย ใหญ่ พี่เอ้ย ไม่ทงไม่ถามสุขภาพเลย คุณเล่า
ทีวีปะ
ปะเนี่ย
โอเคพี่ขวัญมาแล้ว
โอ้โห ย่าทำอะไรของเธอเนี่ยคราวหลังไม่ต้องวางนะ
ได้เขาจะเฉยๆนะทีหลัง
เธออย่าปิดนะเดี๋ยวฉันปิดเองไม่ต้องยุ่งพีรวิทย์โอเค โอเคไม่ต้องนะ
เขาอยากยุ่งอ่ะ เขาอยากยุ่งอ่ะ
นี่ไงมีตรงนี้อีกกองหนึ่งเยี่ยม
เนี่ยเจ๊พามาถูกทาง
ชิบหายชิบหายชิบหาย
นั่นว่าเขาอ้าวเอาอีกแล้วถอยดิเฮ้ย
พี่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  พี่
ไปเอา
โอ๊ยมันติดไฟพีได้ปะไม่ได้เหรอ
อย่าฟันทิ้งอันนี้
พีไม่ได้เลยจะกลัวอะไรไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนี่ไงลาวาเจอแล้ว
ขวัญ โฮลี่ชิต
เข้าไปตีมันดิ
หลบแล้ว
ให้ฉันโดนคนเดียวเข้าไปตีมัน
มันมีลาวาพี่ขวัญ
อ๋อเดี๋ยววางลาวาปิดก่อนแป๊บนึง
เร็วเร็วปิดแล้วปิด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 
อุ้ย
เขาปิดให้เขาปิดให้เขาปิด โอ้ยโอ้ยติดติด
ปิดไป ก่อน ปิดไปก่อนปิดไปก่อน ระวังระวังระวัง ระวังได้ไหม
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว พี่ขวัญระวัง
เอ๊ะปิดแล้ว <laughs> ลาวาเยอะจังวะ เออ
เรียบร้อย
ตีมันก่อนโอ้ต้องอย่างนี้ดิ
โอ้ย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 
มันว่า
เยอะเยอะเยอะ ห้าตัวห้าตัว เคจะตายแล้วเคจะรอดไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเคคาหมดแล้ว
โอเค เย้ โอ้ยเกิดอีกแล้ว เกิดเหรอเกิดเหรอ <sighs>
ใช่ที่เนี่ยมันไม่มีทางเชื่อมนี่
เธอมันเกิดมาอีก3ตัว
กูลงแล้วอ่ะกูแอบก่อน
ลงไปแอบแป๊บ อ๋อ
แอบกินยาแบบ
เออ งั้นเดี๋ยวเรา save จุดตรงนี้ไว้แล้วกันเนาะว่ามันมีอยู่ตรงนี้
พี่ขวัญ
เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วไปฆ่าสิคะมันเกิดก็โอ๊ย <laughs> ยังไม่
สามตัว สามตัวพี่ขวัญไม่ช่วยพี่เลยอ่ะ
ไปอันนึงเลือดไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์โอ๊ยมันไปอยู่ในหลุมโอ้ยมันชอบ
พี่ขวัญได้หมวกอ่ะขี้โกงอ่ะมันจะตี
<laughs> มาล้านไงปะกลับบ้านเถอะเรา <laughs> อยู่มากไม่ค่อยปลอดภัยปะเดี๋ยว
กลับไง มันทางไหนเนี่ย
ต้องขุดขึ้นจากเมื่อกี้อะไรที่รัก
นี่ไงพี่ขวัญ
เอาจริงเหรอ
ไปไหนละ
ไหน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 
อย่าพุ่งไปนะอย่าพุ่งไปนะเขาขอดูก่อน
อย่าพุ่งไปนะ
อุจจาลาวาจ้ะ
อุจ้า อุจ้าเกือบเมื่อกี้ไหนขอขุดหน่อย
ก็บอกว่าอย่าพุ่งไปไม่เชื่อฟัง
โอ้มันได้แค่เป็นพวกเนี่ยอันนี้เป็นบล็อกอันนี้ขุดได้มาเป็นบล็อกไว้เถอะ แต่ทำไมกรงไอ้นั่นมันขุดไม่ได้กรง
อย่าซนมานี่
โอเคโอเคโอเคไปค่ะ
เฮ้ยนั่นหมา พี่ขวัญนู่นมา
ไหน มองไม่เห็นอ่ะ
นู่นมานรก เห็นยังทางซ้ายมาแล้ว
ว้ายมานรกไอ้มานรกไอ้มานรก
โอ้ยกากว่ะ อีทเราเป็นม้า
ในล่างด้วย
เราเป็นม้าได้แล้ว
เย่น่ารัก
โพนี่ขี่ม้าขาวพี่ขวัญมา
มามามาตามเขามานี่นี่
ไหนอะ
นี่นี่มาตรงเราอะ
โอเค
โอเคปะ ตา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 
ตอนเดินน่ารักอะดุกดิกดุกดิก
ตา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 บินมานะตามมานะเจอทางโอ้แกอยู่ใกล้ๆประตูเลยด้วยว่ะ ว้ายมันยิงมาแล้ว
โอ้
<laughs> ไฟเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
เต็มหน้าเลย
เออตีลูกไฟกลับไปแกเอาลูกไฟไปกิน
ไหนวะ หาไม่เจอแล้วอะ
นี่แหละอยู่มันหลบแล้วไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ประตูเราอยู่ตรงนี้ โอเคโอเคเจอยังเจอเขาไหมเจอเขาไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอประตูแล้ว
โอเค
เก็บโพนี่
ไปไปเข้าเข้าเข้า
เอ้ย
โอ้ย เสี่ยงชีวิตทุกวินาที
โพนี่ดิ เขาเสกมาไว้
<laughs> อ่ะพอดีเขา อ๋อ <laughs> ไป
โพนี่มาด้วย ตลกกดอะไรนะ
<laughs>
นี่อ๋อแปลงละ
เดี๋ยวกดคลิก
ค่ะคือมาแล้วลกที่กับ
เขาแตงโมก่อน แตงโมแตงโมแตงโม
เฮ้ยเมื่อกี้เขายกขาได้ไงไม่รู้อ่ะมันยกเองอ่ะ
ยกเองมั้ง เย่เราจะมาเก็บเกี่ยวแตงโม ฮะ
แล้วเป็นม้า
เย่ได้มาแล้วแตงโมอ่าฮะอ่าฮะ
พี่ขวานม้าบิน
ไหน
นี่ไงฮี
หมาบินฉันไม่กลัวเธอหรอกฉันจะเป็นนี่แทน
มัน
รู้ไหมฉันเป็นตัวอะไร ว้าฮ่าฮ่า
มากัดกัดกัดกัน
โอ๊ย
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
โอ๊ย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 เอาเหรอมาฮะ
โอ้ย
มาฮะมาเอาเหรอมาเอาเหรอโอ๊ย
เหรอหมาโหดกว่าเว้ย
โอ๊ยโอ๊ยอันนี้เขาใช้มือเปล่าตีไงเขาไม่ได้ใช้ดาบตี
อ๋อเหรอ
อันเนี้ยเขาใช้ดาบตีแล้ว
พอกลับแหละ
ลองดูนะ
ไม่เอา
ไอ้
ไม่เอา
อย่านี่ อย่านี่เราอย่า
ไม่เอาไม่เอา
อย่านี่อย่านี่เลิก
โอ้ยทางตัน
<laughs> เลิกเล่นดีกว่าลูกคงแบบโอ้โหพ่อแม่เล่นอะไรกันข้างนอกบ้าน โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำยากันดีกว่านะคะน้องพี่อยากได้ทำยาอะไรบ้างคะ
ยา
ยาอะไรบ้างคะยา
พาราเซตามอล
พาราเซตามอลแก้ปวดหัวตัวร้อนท้องคลื่นไส้ไม่ดีโอ้ไม่ใช่ละ
ใช่ ไทลีนอน
ไทยินอน
เอาไว้นี่ 91E เอาไว้ประทานหน้าพี่ขวัญ
91เดี๋ยว
91E อะพี่ขวัญ ครีมทาหน้าเห็นทาทุกวัน
91คืออะไรอะ
ครีมทาส้นเท้าแตก
พี่ เขาเกลียดเตงเรา
เมื่อกี้ก็ว่าไม่เขาจะน่ารักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้ง
ไม่เกลียด
ว่าไงนะ
เกลียดเอ้ย
ว่าไงนะ
ถ้ามี creeper friendly นะมันฆ่าเธอตายไปแล้วป่านเนี้ย
อย่าพูดถึงมัน
ฮะโอเคค่ะ
เธอค่าของเรา
อะไรเราไม่ได้ฆ่าของเธอมาเจอกันที่ห้องยานะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงยากันวันนี้เราจะมาเรียนวิชาปรุงยาปายุงกันดีกว่า
ได้ครับคุณครูขวัญฤดี
ได้ค่ะคุณไปคลิกที่ตู้เลยค่ะจะมีขวดน้ำอยู่นะคะหยิบมาทั้งหมด3ขวดค่ะแล้วก็ใส่ไปใน
โต
แท่งปรุงยาแท่งบรคุของเรานั่นเลยนะคะ
โอเคแทงปัลกุ
แท่งบารากุนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอโยนหวานให้เขาด้วย กด Q โยนไหมเขาหน่อย Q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  โอเค thank you เดี๋ยว KN จะทำไปพร้อมๆกับพีรวิทย์นะคะ
ไงต่อ
ทีนี้ก็ใส่หวาดไปหนึ่งอันค่ะ ตรงกลางอะค่ะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วก็รอค่ะ รอจนกว่ามันจะเสร็จค่ะใช่
ปุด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  ปุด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 
เราจะทำยาอะไรก่อนอะ
มีอะไรมั่ง
เอายาเพิ่มเลือดก่อนไหม โอเคมาทีนี้เราต้องมาคราฟแตงโมทองนะคะ เดี๋ยวพี่จะแบ่งแตงโมให้โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เอาทองนะคะ ไปใส่ในโต๊ะคราฟให้มันกลายเป็นนักเก็ตก่อน
อ่ะ
ทองอันเดียว กลายเป็นนักเก็ตทีนี้เอาแตงโมวางไว้ตรงกลางแล้วก็นักเก็ตล้อมรอบค่ะ จะได้เป็นแตงโมทอง เห็นไหมตาดา แตงโมทอง แตงโมทอง
แต่แดนมันของเขามันเหมือนแตงโมสีเหลืองอะเคยเห็นไหม
อ๋อเออเออโอเค
<laughs>
ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่แตงโมทองเข้าไป
ใส่แตงโมทองเข้าไป
ทีนี้มันก็กำลังจะทำใช่ไหม ทีนี้พี่อยากให้มันปาได้ไหม ทีนี้มันก็เขียนแล้วว่ายาฮิล ทีนี้เราจะเพิ่มประสิทธิภาพให้มันนานขึ้น ซึ่งเราจะต้องใช้กับ
อ่า
ทีนี้ใส่ glowstone dust เข้าไป แบ่งให้
ใส่ไปอันหนึ่งใช่ไหม
ใส่ไปอันนึงใช่ มันจะเพิ่มระยะเวลา เดี๋ยวรอดู มันจะเพิ่มเวลาขึ้น
นี่ของเราไม่เห็นมีเวลาบอก
ตอนนี้เดี๋ยวรอมันเสร็จ ถ้าเขาจำไม่ผิดนะ
ต้องผิดแน่ๆเลย
<laughs> ไม่หรอกจำไม่ผิดหรอก ตึง อ๋อ มัน
อ๋อมันไม่ใช่ยาเพิ่มเวลาพี่ขวานอันเนี้ยไอยาเนี่ยมันปาแล้ว
ใช่ มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งไง
ไม่เลือดมันจะเพิ่มขึ้นเลยแต่ว่านะ เอามาเลยใช่ไหม
ไม่แต่หมายถึงว่าที่ใส่ไอ glowstone dust อะคือตอนแรกมันจะเป็น เวล1ใช่ไหม ตอนนี้มันเป็น 2แล้วเห็นไหมเออ
เออ อันนี้มันน่าจะเป็นยาที่กินแล้วเลือดขึ้นเลย
โอเคได้ใช่ ทีนี้นะคะ ของพี่ขวัญจะใช้เป็น ยาที่แบบว่าเป็นปลานะคะ ซึ่งพี่ขวัญจะใส่ gunpowder เข้าไปนั่นเอง
ไหนเทสพี่ขวัญตีพีสักปั๊บ
ป้าบเดี๋ยว
เพื่อเป็นการประหยัดพี่ขวัญเอาที่ปลามาใส่พีหนึ่งที
จับแบบ อะไรนะ
โอ้โหมีไฟด้วย
<laughs> ติดไฟอ่ะ
ปลาลงพื้น เพื่อเป็นการประหยัดเราต้องเทส
อย่าพึ่ง เอาอย่าพึ่งสิ เขายังไม่เสร็จในของเราอ่ะ พี่เดียว โอเค ของเราเป็นยาปลามา
ปลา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 
ตีเราดิ ตีเราดิ
ตีแล้วไงเลื่อนลดแล้วไม่ใช่เหรอ
ลดแค่ดวงเดียวเองตีอีก
18/20อ่ะ พอ มีไฟด้วย
<laughs> มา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 ปลา
เนี่ยเห็นปะบอกแล้วมันยาเพิ่มเลือด
โอเค ดีมาก ก็ถือว่าดีแล้วไง ยาเพิ่มเลือด โอเค น่าจะทำได้แค่คนเดียวอ่ะ ซึ่งก็คงแบ่งกันใช้แล้วกันนะ
มันมียาอีกแบบหนึ่งนะพี่ขวัญ
ยาอะไรคะ
ไม่ใช่แค่ตายแมงมุมธรรมดาฮะ
อ๋อ มันชื่อยาอะไรคะ
มันชื่อว่ายาพิษ
ยาพิษ
เอะอะก็ไม่รัก
เอะอะก็คิดถึง แต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ
แต่เธอไม่เคยซึ่งไม่เคยเข้าใจ
แค่แค่แค่นะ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  โอเค เดี๋ยวเขาทำยาอ่อนแอสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ ให้น้องๆดู
อึ๊บมาเสร็จเร็วๆ เสร็จแล้ว
ยาความอ่อนแอ พีอ่อนแอใช่ไหม
ควันกา กาพี่ขวัญกา
พี่อ่อนแอใช่ไหมโอเคใส่ gunpowder ไปดูนะคะมันจะเพิ่มระยะเวลาหรือเปล่า ตอนนี้มันเป็น weakness 130วินาทีไม่
Glowstone ไม่ใช่เหรอ
redstone ก็ได้ไงเพิ่ม
อะ
ระยะเวลา จริงๆคือเราจำผิด
Glowstone
redstone คือเพิ่มระยะเวลาแต่ถ้า glowstone คือเพิ่มความแข็งแกร่ง
อ๋อ
<laughs> โอเคไหม
คือถ้าเอ้ยพี่ขวัญถ้ามันใส่ ไอ้นี้ไปแล้ว Nether Wood แล้วเราเปลี่ยนให้เป็นไอ้นี้เลยได้ไหม ยาปลา
ไม่อยากเพิ่มอะไรเหรอไม่อยากเพิ่มความแข็งแกร่งไม่เพิ่มนาทีที่นานขึ้น
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยทำทีหลังไงใส่ยาปลาได้เลยได้หรือเปล่า
เราว่าใส่นั่นไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยใส่ยาปลาทีหลังก็ได้ มันน่าจะง่ายกว่า
โอเค เดี๋ยวต่อไปเราใส่ลูกตาแมงมุมลงไปแล้วกัน
เดี๋ยวนะโอ้ทำไมใส่แล้วอันนี้มันลดลงวะเอาไปอย่างนี้แล้วกัน มั่วๆค่ะครูขวัญก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะวิธีการปรุงยานี่
ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอา redstone ใส่ลงไปนะฮะเราจะทำสักเยอะๆเลยให้พี่ขวัญโดน
โอ้โห
ตอนเล่นบีบีกัน
ใส่ได้แค่เดียว
โอเคเดี๋ยวทำยาเพิ่มความแข็งแกร่งใช่ไหม
ใช่ใช่ยาเพิ่มความแข็งแกร่ง
พี่ขวัญเขาไม่มีขวดน้ำแล้วอะ
นี่มากับเขา
เอา อะไรนะ
มาเอาที่เขาอ่ะ อย่าเอาความเหงามันลงที่ฉัน เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจแล้วก็เอา
<laughs>
Nether Wood ใส่ลงไปถูกไหมเฮ้ย
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใส่ Nether ก่อนต้องใส่ Nether ก่อนทุกครั้งไม่งั้นไม่ได้
ไม่ต้องทุกครั้งบางยาก็ไม่ต้องใช้นี่
จริงปะเมื่อกี้ได้ลองไม่ได้ใส่ไหม
เปล่ามันมีอันที่ใส่
เออก็ไม่ได้ลอง
redstone ลงไปได้เลยแทน Nether Wood redstone ใช้แทน Nether Wood ได้นะแต่ว่าใช้ได้แค่ยาเดียวยาอ่อนเอกากา
ก็ใช่ไง
ใส่ตายแมงมุมลงไปได้เลย4 นาทีด้วย
ก็ใช่ไงโอเคตอนนี้นะคะเราใส่ผงไฟเข้าไปแล้วค่ะ
ต่อไปน้องพี่ก็จะอ๋อต้องใส่ผงไฟเหมือนกันใช่ไหม
ตึง ตึงใช่ตึงตึง
ที่ไหนวะ อ๋อยังไม่ได้ครับ
ตึง
โอเค เรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวเราจะ อันนี้โอ้โห บวก130 attack อะ
นี่ attack 130ใช่ไหมแล้วเอา glowstone ใส่เข้าไปใช่ไหม
Glowstone ก็ได้จะขยายเวลาหรือว่าจะใส่redstone ก็ได้เอ้ย redstone อะขยายเวลา glowstone คือทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น
อ๋อ
คือตอนเนี้ยเขาใส่ glowstone ไปมันกลายเป็น260 attack
อ๋อ
แต่ว่าเวลามันจะแค่ 1 นาที
เราใส่โกเหมือนกัน
30วิ
เราใส่โกเหมือนกัน
โอเคไม่เป็นไร1นาที30วิแล้วเราก็จะทำให้มันเป็นยาปลาแล้วกันค่ะไม่รู้
เดี๋ยวเราวิ่งไปใกล้ๆเราก็ได้ผลด้วยดิเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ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 เราก็ปาตอนที่เธอไม่อยู่สิเอาช้าแล้วเหรอ <laughs> ได้ยินเสียงลูกเปิดประตู
โอเค เสร็จแล้วเขาเสร็จแล้วหมดแล้ว โอเคครับ วันนี้เราก็ทำยากันมาเยอะมากเลยนะครับผม
ใช่
ใช่นะฮะ เหนื่อยเลยนะฮะไปนรกมาด้วย
เหนื่อยมาก
โอเค เดี๋ยว part หน้านะครับ เดี๋ยวพี่ๆกับพี่ขวัญจะมาสร้างสนาม BB gun นะครับผม ถ้าสร้างเร็วก็จะ เล่น BB gun กันเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะจัดไป
จริงๆมันไม่ใช่ BB gun เรายิงกันตัวแตกเลย
ก็อารมณ์แบบเราจะค้าปืนใช่ไหมแล้วก็มายิงแข่งกันประมาณนั้นอ่ะฮะ
ใช่แล้วก็มายิงกันเล่นใช่ นะฮะ โอเค แต่ถ้าช้าเราก็ไปอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ ยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่พีกับพี่ขวัญด้วยนะครับผม
ครับผม
ใช่นะครับผม แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป บ๊ายบาย ยูฮู
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ